Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Thank you so much for joining us again this morning.
ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับที่เช้านี้ทุกคนมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง
This week we are making you aware of our Emmaus Bible course online.
เพราะว่าในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตร Emmaus ออนไลน์
Every subject in this course will <laughs> transform your life.
เรารับประกันเลยนะครับว่าทุกวิชาที่เราสอนในหลักสูตรนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างแน่นอน
We hope that you will sign up and join us.
ยังไงก็อย่าลืมที่จะลงทะเบียนแล้วก็มาเรียนมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งกับเรานะครับ
Because classes will begin in January.
เพราะว่าเดือนมกราคมนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชั้นเรียนจะเปิดเรียน แล้ว
Now, if you have already taken the course,
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเองได้เรียนจบหลักสูตรนี้ไปแล้ว
please help us spread the word around.
ยังไงช่วยเราที่จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหลักสูตรนี้ด้วยนะครับ
Let's go to our scripture for this morning then.
เดี๋ยวตอนนี้ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำเช้านี้ด้วยกัน
Very familiar scripture.
ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่คิดว่าเราน่าจะรู้จักกันดี
1 Peter 5, 8 to 9.
ใน1เปโตรบทที่5ข้อ8ถึงข้อ9
Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour.
ท่านทั้งหลายจงสงบใจจงระวังระไวให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้
Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world.
จงยับยั้งศัตรูนั้นด้วยใจมั่นคงในความเชื่อเพราะว่าพวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน
Once we become followers of Jesus Christ,
เพราะเมื่อเราเองได้มาเป็นผู้ที่เชื่อแล้วก็ติดตามในพระเยซูคริสต์แล้ว
immediately we stand on the opposite side of the world.
เราเองก็เหมือนกับมายืนอยู่ในฝ่ายที่ตรงข้ามกันกับคนในโลกทันทีเลย
Because we are in a different spiritual kingdom.
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นพลเมืองที่อยู่ในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณแตกต่างจากเขาแล้ว
Because there are only two kingdoms.
เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่ามีแค่2อาณาจักรเท่านั้น
The kingdom of darkness and the kingdom of light.
ก็คืออาณาจักรแห่งความมืดแล้วก็อาณาจักรแห่งความสว่าง
So when you become a follower of Jesus Christ,
เมื่อคุณเองได้เป็นผู้ที่เชื่อและติดตามในพระเยซูคริสต์แล้ว
automatically you become the enemy of the kingdom of darkness.
คุณก็จะเป็นศัตรูของอาณาจักรแห่งความมืดอย่างอัตโนมัติไปเลย
So the devil will attack you spiritually and also even physically.
แม้มารเองมันก็จะคอยโจมตีคุณไม่ว่าจะเป็นชีวิตทางฝ่ายวิญญาณหรือชีวิตทางฝ่ายร่างกาย ก็ตาม
To shake your faith,
เพื่อจะทำให้ความเชื่อของคุณเองนั้นหวั่น ไหว
to hinder you from walking in the plan of God,
เพื่อจะขัดขวางคุณจากการดำเนินชีวิตตามแผนการของ พระเจ้า
and most of all, to stop you from being a witness of Jesus Christ.
แล้วโดยส่วนมากก็คือพยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเป็นพยานให้กับพระเยซูคริสต์ ได้
So when you face challenges like that,
เมื่อคุณเองต้องเจอกับปัญหาต่างๆอะไรแบบนี้
know That this is expected in our Christian life.
อยากให้คุณรู้เลยว่าในชีวิตคริสเตียนยังไงเราก็หลีกหนีสิ่งนี้ไม่ได้
Know that the devil is not going to play dead as we walk in the plan of God.
และเมื่อเราดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าเนี่ยมารมันจะไม่มาแกล้งตายแล้วก็อยู่เฉยๆแน่นอน
You must be aware of this.
คุณจำเป็นจะต้องรู้ความจริงตรงนี้ไว้ด้วย
Not so that you will fear the devil and his works,
ไม่ใช่เพื่อจะทำให้คุณรู้สึกกลัวมารหรือว่างานที่มันทำ
but so that, as the scripture says, so that you can know how to resist and stand against him.
แต่เพื่อที่อย่างที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกเอาไว้ว่าเราจะสามารถยืนหยัดที่จะต่อต้านกับศัตรูนั้นได้
If we are too focused on the devil, that's out of balance.
แต่ถ้าเราเนี่ยทำอะไรก็จดจ่ออยู่แต่กับมารอย่างเดียวอันนี้ก็ถือว่าตกขอบแล้วนะ ครับ
But at the same time, if you pretend like the devil don't exist, it's out of balance as well.
แต่ถ้าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ดำเนินชีวิตเหมือนกับว่ามันไม่มีมารอยู่จริงในโลกคุณก็ตกขอบอีกเหมือนกัน
To recognize that there is a spiritual dark kingdom operating in this world.
การที่เรายอมรับว่ามันมีอาณาจักรแห่งความมืดตอนนี้ที่กำลังทำงานอยู่ในโลกของเรา
That's agreeing with what the scripture reveals to us.
อันนั้นก็คือการที่เราเห็นด้วยกับสิ่งที่พระคัมภีร์เปิดเผยกับเรา
But instead of fearing,
แต่แทนที่เราจะรู้สึก กลัว
we ought to learn who we are in Christ,
เราควรที่จะเรียนรู้เพิ่มขึ้นว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นใครในพระ คริสต์
learn that we have the authority to resist him,
แล้วก็เรียนรู้ว่าเรามีสิทธิอำนาจในการที่จะสั่งห้ามมันได้
and learn how to be steadfast in the faith.
แล้วก็เรียนรู้ที่เราเองจะยืนหยัดอย่างมั่นคงในความเชื่อนั้นต่อไป
Verse 8 begins with the words, be sober.
เพราะว่าในข้อที่8นั้นเนี่ยเริ่มต้นขึ้นด้วยใช้คำว่าจงสงบใจ
Be sober.
จงสงบใจ
The literal meaning of this
แล้วก็ความหมายง่ายๆของคำคำนี้เลยก็คือ
is think right.
ให้เรานั้นนะคิดอย่างถูกต้อง
Think right.
คิดให้ถูกก่อน
Be in the right state of your mind.
ให้สถานะในความคิดของเราเนี่ยคิดในสิ่งที่ถูกต้องก่อน
Have you ever looked around the lives of people today?
คุณเคยมองไปรอบๆชีวิตของผู้คนในทุกวันนี้ไหม
Mental health is one of the biggest challenges in our society.
ปัญหาด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่โตมากในสังคมของเรา
Psychiatric hospitals are full of people.
โรงพยาบาลโรคประสาทเนี่ยมีคนไข้เต็มไปหมดเลย
There are more and more people getting therapy and all kinds of help for mental problems.
แล้วก็มีผู้คนจำนวนมากขึ้นที่จำเป็นต้องได้รับการบำบัดเนื่องจากว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต
This is one of the proofs
นี่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่ง
that the devil wages battle or war in the minds of people.
ที่บอกให้รู้ว่ามารเนี่ยมันพยายามที่จะสร้างสงครามให้เกิดขึ้นในความคิดของผู้คน
But we Christians,
แต่เราที่เป็น คริสเตียน
we can always be in the right state of mind.
เราสามารถที่จะมี สติสัมปชัญญะที่ดีได้ตลอด เวลา
We can always be mentally healthy
เราสามารถจะมีสุขภาพจิตที่ดีได้เสมอ
because our power does not come from the world.
เพราะว่าพลังของเรานั้นน่ะไม่ได้มาจากโลก นี้
And our power does not come from psychology.
และพลังของเราก็ไม่ได้มาจากหลักจิตวิทยา ด้วย
Our power comes from the Holy Spirit who lives on the inside of us.
แต่พลังของเรามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในเรา
One of the things that we need to understand in these last days
และอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจในยุคสุดท้ายนี้
is that right thinking is very, very powerful.
ก็คือความคิดที่ถูกต้องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
And then it says, be vigilant.
แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าจงระวังระวัยให้ดี
Not in fear, not looking for demonic spirits,
ไม่ใช่ด้วยความกลัวไม่ใช่ว่าจะต้องมามองหาว่าวิญญาณชั่วมันอยู่ที่ไหน
but be aware of how the devil works in our lives.
เพียงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยไงว่ามารเนี่ยมันมีวิธีการทำงานในชีวิตของเรายังไง
Be aware that the devil is going out working to destroy the lives of people.
ให้เรารู้เสมอว่าตอนนี้มารมันพยายามทำงานหนักมากเพื่อจะทำลายชีวิตของผู้คน
And then in verse 9, he says,
และในข้อที่9นี้ยังบอกว่า
resist him.
จงยับยั้งมัน
Now that's a very powerful statement there.
ตรงนี้ถือว่าเป็นประโยคที่มีพลังมากเลย
If we don't have the power to resist the devil,
เพราะว่าถ้าเราเองไม่มีพลังที่จะไปยับยั้งหรือว่าสั่งห้ามมารมัน ได้
if the devil is so powerful that he can do anything he wants to do in our lives,
หรือว่ามารมันทรงพลังจริงๆแล้วมันก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในชีวิตของเรา
the Bible would not teach us to resist the devil.
พระคัมภีร์เองก็คงจะไม่สอนเราว่าให้เรานั้นน่ะยับยั้งหรือสั่งห้ามมาร
Obviously, it means that we have authority, we have power to resist his works.
นั่นหมายความว่าเรามีทั้งสิทธิมีทั้งอำนาจในการที่เราจะสั่งห้ามการงานของมัน
So when it comes to spiritual warfare,
และถ้าเราพูดถึงเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณ
know that you're not a victim.
คุณจำเป็นต้องรู้นะว่าคุณไม่ได้ตกเป็นเหยื่อ
Know that you're not the weaker side.
แล้วคุณจำเป็นต้องรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่อ่อนแอกว่า
Know that you're always in the advantage against the devil.
แต่ให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยอยู่ในฝ่ายที่ได้ประโยชน์กว่ามารเสมอ
Because you're a child of God.
เพราะคุณเป็นลูก พระเจ้า
And not only that,
แล้วยังไม่หมดนะครับ
Jesus gave you his authority.
พระเยซูยังได้ให้สิทธิอำนาจของพระองค์กับคุณด้วย
You must have this right thinking
คุณจำเป็นจะต้องมีความคิดที่ถูกต้องแบบนี้เอา ไว้
that you can resist the devil.
ว่าคุณสามารถที่จะสั่งห้ามมารได้
No Christian should say,
ไม่มีคริสเตียนคนไหนควรจะพูด ว่า
oh, the devil is creating problems in my life and I don't know what to do.
มารเนี่ยตอนนี้มันสร้างปัญหามากมายในชีวิตของฉันและฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
We have no excuse to say that.
เราไม่มีข้ออ้างในการที่จะพูดแบบนี้เลยนะ
Well, if you are ignorant of who you are in Christ,
แต่ถ้าคุณไม่รู้จักตัวเองว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์
that might be the way you live.
มันก็อาจจะเป็นการดำเนินชีวิตของคุณ ก็ได้
But if you know who you are in Christ and your authority in Christ,
แต่ถ้าคุณรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นใครในพระคริสต์รู้จักสิทธิอำนาจของตัว คุณ
you would be resisting him.
คุณเองก็จะยับยั้งมัน
Whatever he's trying to do,
อะไรก็ตามที่มันพยายามทำ
you can say no.
คุณสามารถจะสั่งห้ามมันว่าไม่ ได้
And then it says you can be steadfast in faith. You can stand in faith.
แล้วบอกว่าคุณเนี่ยจะสามารถยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อได้
The most effective way to resist the devil
คือวิธีที่ดีและมีพลังที่สุดในการยับยั้งมาร
is to stand in the faith.
ก็คือคุณจำเป็นต้องยืนหยัดเชื่อมั่นในความเชื่อนั้น
Now, I always point out small important details in Scripture.
ก็ในข้อพระคัมภีร์เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เป็นความสำคัญอาจจะดูเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่มีความสำคัญอยู่เสมอ
Even the grammatical order in the Scriptures are very important to understand truth.
แม้แต่การจัดเรียงคำพูดหรือว่าจัดเรียงรูปประโยคต่างๆในพระคัมภีร์นั้นน่ะก็มีส่วนที่สำคัญเพราะมันมีความจริงอยู่ในนั้น
For example,
ตัวอย่างนะครับ
it says you're blessed with all kinds of blessings.
บอกว่าคุณเองได้รับการอวยพรแล้วด้วยพระพรนานับประการ
That's a past tense.
ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นอดีตเสร็จเรียบร้อย
It's something God has already done for you through Jesus Christ.
เป็นสิ่งที่พระเจ้าเองได้ทรงทำให้กับคุณแล้วโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
So even that grammatical sense can help you understand, what you have in Christ.
แม้แต่ในหลักไวยากรณ์ตรงนี้นะครับในรูปประโยคตรงนี้ก็สามารถทำให้คุณเข้าใจได้ว่าพระคริสต์ทำอะไรให้กับคุณ บ้าง
Now, there's a small article here before the word faith called the faith.
และตรงนี้นะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีคำเจาะจงว่าความเชื่อแต่ในภาษาไทยฉบับนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเราต้องใช้คำว่าความเชื่อนั้น
So it means it's talking about a specific Christian faith.
แต่ถ้าเราบอกว่าความเชื่อนั้นเนี่ยมันคือการพูดถึงความเชื่อของคริสเตียนอย่างเจาะจงเลย
Because other religions also have their kind of faith.
เพราะเราอย่าลืมว่าทุกศาสนาเขาก็มีความเชื่อของ เขา
But the Christian faith is different and is very specific.
แต่ความเชื่อของคริสเตียนเป็นความเชื่อที่แตกต่างแล้วก็พิเศษมาก
What makes us different
อะไรทำให้เรานั้นแตกต่าง
is that our faith is not in some idols.
คือความเชื่อของเราไม่ได้มีอยู่ในพวกรูปเคารพต่าง
Our faith is not in some rituals.
ๆหรือความเชื่อของเราไม่ได้มีอยู่ในการทำพิธีกรรมต่าง
Our faith is in the person of Jesus Christ and the works of Jesus Christ.
ๆความเชื่อของเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นบุคคลและก็รวมไปถึงสิ่งที่พระองค์ทำ
So when it says steadfast in the faith,
ดังนั้นเมื่อข้อนี้ใช้คำว่าจงมั่นคงในความเชื่อ นั้น
it is literally saying stand in the finished work of Jesus.
ก็หมายถึงว่าให้เรายืนหยัดมั่นคงในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู
Because the specific faith of Christians
เพราะว่าความเชื่อที่เจาะจงของคริสเตียนนั้น
is that Jesus has finished the work of redemption at the cross.
ก็คือบนกางเขนพระเยซูได้ทำการงานแห่งการไถ่ทุกอย่างสำเร็จ เรียบร้อย
And so resisting the devil is not just shouting at the devil.
การยับยั้งมารไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปตะโกนตะโกนใส่หน้ามัน
Resisting the devil means
การยับยั้งมารในที่นี้หมายถึง
we cancel his lies and stand steadfast in the truths of the finished work of Jesus.
เราสั่งยกเลิกคำโกหกของมันและเราก็ยืนหยัดมั่นคงด้วยความเชื่อของเราในการงานที่เสร็จแล้วของพระ เยซู
In other words, we stand in this truth
คือเรายืนหยัดอยู่ในความจริงนี้
that this is what Jesus has done for me.
ว่านี่คือสิ่งที่พระเยซูได้ทำให้ฉัน
And this is where I will stand.
และตรงนี้ก็คือจุดยืนของ ฉัน
I will not move out of this truth.
ฉันเองจะไม่มีวันย้ายตัวเองออกไปจากความจริงนี้เด็ด ขาด
No matter what the devil says,
ไม่ว่ามารมันจะพูดว่ายังไงก็ตาม
no matter how I feel,
ไม่ว่าฉันจะรู้สึกยัง ไง
I choose to stand on the finished work of Jesus.
ฉันก็เลือกที่จะยืนหยัดอยู่บนการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู
And think about this, right?
และอยากจะให้คุณลองคิดดูนะครับ
If Jesus has not finished the work of redemption,
ถ้าพระเยซูยังไม่ได้ทำการไถ่ของพระองค์ให้สำเร็จ
your faith is no ground to stand.
ความเชื่อของคุณมันก็จะไม่มีจุดยืนหรอก
So the redemptive work of Christ
การไถ่ของพระเยซูคริสต์นั้น
is the ground upon which your faith stands.
มันก็เหมือนเป็นที่ที่จะทำให้ความเชื่อของคุณเนี่ยมีจุดยืน
And it is Jesus who defeated the devil.
แล้วพระเยซูนี่แหละเป็นผู้ที่ปราบมารให้พ่ายแพ้
Which means if you stand on the finished work of Christ,
ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณเองเนี่ยยืนหยัดบนความจริงในเรื่องการงานที่เสร็จแล้วของพระคริสต์
his works cannot succeed in your life.
การทำงานของมันก็จะไม่มีโอกาสสำเร็จในชีวิตของคุณ
And so stand in the finished work of Jesus today for every area of your life.
ดังนั้นวันนี้อยากจะให้คุณเนี่ยเลือกที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูไปตลอดทั้งชีวิตเลย
And the devil will flee from you.
แล้วมารมันก็จะหนีไปจากคุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Heavenly Father, we thank you for who we are in Christ.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับผู้ที่เราทรงเป็นในพระ คริสต์
And today we embrace this authority in Christ.
และวันนี้เราขอเปิดใจที่จะรับเอาสิทธิอำนาจของพระองค์ในพระ คริสต์
And we declare by faith
และเราประกาศด้วยความเชื่อ
that the devil's works cannot succeed in our lives.
ว่าถ้อยคำหรือว่างานของมารไม่สามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเราได้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a good day. God bless you.
แล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนเลย